สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม กลับมาพบกับค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์กันอีกรอบครับผม ในวันอาทิตย์ที่9เดือน 8 ปี 63 ครับผม มื้อนี้ทั้งค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวโป้ชุดดักนกกวักให้ได้ชมครับผม นี่ครับ ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้มานำเสนอ เดี๋ยวมาเขาชมรายละเอียดสินค้ากันเลยครับผมนี่ครับ นี่ก็เป็น โป้ชุดดักนกกวักกับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องเดี๋ยวสิมาอธิบาย รายละเอียดสินค้ากับผมหนึ่งชุดว่าได้รับหยังแน่ นี่ครับผมก็เป็นชุดพร้อมต่อพร้อมดักครับผม หรือสิสั่งซื้อแยกชิ้นนี่ครับทางค่ายเมืองสุรินทร์ก็ มีเปิดขายกับผมนะฮะท่านที่สนใจเซียวเตนก หรือว่าลำโพง memory คลื่นแขวน ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มชมรายละเอียดสินค้ากันได้เลยครับผม นี่ครับ นี่ก็ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็เน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ด้วยครับผมนี่ครับ ก็เป็นวันที่9เดือน 8 ปี 63นะฮะ หนึ่งชุดก็ราคาบานๆนะครับผมราคากันเองครับนี่ฮะ 1,100 บาทครับผม 1,100 บาท ครับเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมค่าจัดส่งด่วน 100 บาท เบ็ดเสร็จแล้วรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 1,200 บาทครับผมนี่ฮะ เพิ่นก็สิมีค่าหักบริการของพนักงาน COD เพิ่นครับผมก็รวมเบ็ดเสร็จแล้ว รอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 1,200 บาทครับผม หนึ่งชุดนี่ครับแต่ยังแน่เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันเลยครับผมนี่ครับ หนึ่งชุด หนึ่งชุดก็สิมีคืนแขวน 41 บวงครับผมคืนแขวน 41 บวงพร้อมลังเก็บ นี่ฮะแล้วก็แถมกระดิ่งไป 2 อันครับผมแล้วก็ memory หุ่นยางนกกวักลำโพงนี่ครับ ตอนจัดทรงนี่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์นี่ครับสิใส่ memory ไว้ในลำโพงเลยเลยครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็น สินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็กำลังจัดแพ็คครับผมจัดแพ็คลงกล่องก็ถือโอกาส มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมรายละเอียดสินค้าครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น โป้ชุดดักนกกวักครับผมอยู่ข้างหน้าท่านนี่ก็มีกันหลายชุดครับสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามเบิ่งรายละเอียดสินค้าได้ครับผมนี่ฮะนกกวักกำลัง ทำเสร็จใหม่ๆครับผมรายละเอียดสินค้าก็ นี่ครับอยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผมรายละเอียดเนื้องานทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็รับประกันให้ครับผมเนื้องานละเอียด นี่ครับ หรือท่านที่สนใจแต่หุ่นยางนกกวักอะมีบริการครับผมมีบริการทุกอย่างครับผม สำหรับท่านที่ขาดเหลือสินค้าชิ้นใดก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมนี่ฮะ เบอร์ติดต่อครับผมนี่ฮะ 0927635570 นะครับมี2เบอร์ครับผม 0870069936 ครับผม โทรมาคุยกับผมโทรมาคุยรายละเอียดสินค้าหรือสิเข้าเฟซเข้าไลน์ ก็ทักเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยว ส่วนเบอร์ไลน์เดี๋ยวทางค่ายเซียนคืนสิพิมพ์ไว้ใต้ข้อความวิดีโอนี้ครับผม สำหรับท่านที่ สนใจก็ ติดต่อมาหลายช่องทางครับผมมีหลายช่องทางสะดวกแบบใดก็ทักเข้ามาครับผม นี่เป็นรายละเอียดที่ทางค่ายเซียนคืนได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันในวันที่9 เดือน 8 ปี 63ครับผม นะฮะ เป็นชุดคืนแขวน41บวงครับผมคืนแขวน41บวง นี่ครับ คืนแขวน41บวงแบบหมุนไดพร้อมลังเก็บครับ คืนแขวน41บวงพร้อมลังเก็บกระดิ่ง2อัน memory นกกวักย่างพร้อมด้วยลำโพงกับผมก็เป็น อุปกรณ์พร้อมใส่งานกับผมสินค้าถึงมือก็ใส่งานได้เลยครับผม ส่วน memory ก็ลงไฮไลท์เสียงกับผมกดเลื่อนหาสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้กับผมเป็น นี่ฮะรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผม ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็เน้นการเปิดขายตามวันที่ครับผมสำหรับลูกค้าที่ ติดตามกับฝากบอกต่อๆเนาะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเห็นเพิ่งเข้าชมก็กดติดตามไปเลยครับผม ถ้าอยากเห็นหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอก็พิมพ์เข้าไปที่ช่อง อรรถพล ช่อทองครับผมท่านก็เห็นหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้ลงให้เบิ่งให้ชมครับผม นี่ครับ ก็เป็น รายละเอียดสั้นๆใหม่ๆกับผมสำหรับ วันที่9 เดือน 8 ปี 63 สนใจแบบใดก็ทักเข้ามาสอบถามใดกับผมก็ขอ ฝากรายละเอียดสินค้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ